สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีตอนยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารเย็นผมครับ ก็คือผมจะทอดปลานะครับ นี่ครับปลา ครับ ปลาที่ผมไปหามานะครับ ที่ผมใส่ลอบแล้วก็ใส่ตาข่าย ส่วนมากจะถูกตาข่ายครับ ตาข่ายดักปลานะครับ ใส่ลอบนี้ไม่ค่อยถูกนะครับ ส่วนมากสู้ตาข่ายดักปลาไม่ได้นะครับ นี่ครับ มีปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปว่าเอาไปทำยังไงกินปลาหมอตัวนี้ก็คือทอดนะครับ ทอดกรอบจะหอมอร่อยนะครับ เวลาทอดนะครับ ผมจะทอดนะครับ นี่ครับ ทอดนี้มันจะกรอบนะครับ ก้างมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเราไม่ทอดมันก็ก้างจะเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะสุกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใกล้สุกแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ มาติดดูปลาผมนะครับ คืนนี้ผมก็จับปลานะครับ ผมก็จะไปดูตาข่ายจับปลานะครับ กินข้าวเสร็จ วันนี้ผมก็ยังเปิดไฟนะครับ แมลงเยอะมากนะครับ นี่ครับ ให้ปลาผมกินเหมือนเดิมครับ ปลาช่อนใหญ่ก็มีนะครับเพื่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ กลางคืนมองไม่ชัดนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ปลาช่อน มันไม่ชัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ปลาช่อน เห็นไหมครับ นี่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ ส่วนมากจะเห็นกลางคืนครับ กลางวันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ลงน้ำแล้ว นี่ครับ ก็วันนี้ก็ทานข้าวดึกหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ไปดูตาข่ายเสร็จนะครับ ไม่นั้นมันจะเน่านะครับ ก็ค่อยกลับมาอาบน้ำนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ นี่ครับ เมนู เมนูกลางทุ่งนานะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ไม่ได้อยู่บ้าน อาจจะไม่สะดวกเหมือนอยู่บ้านนะครับ ถ้าอยู่บ้านนี้ก็สะดวกสบายทุกอย่างนะครับ แต่ว่านี่ก็เหมือนกันครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ บรรยากาศแบบธรรมชาติก็อยู่ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งตั้งใหม่ครับ นี่ครับ ทุนก็เอาไว้ซื้อของนะครับ ลงทุนจ้างพนักงานบ้างครับ ทำให้มันหรูหราก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ ปลานะครับ นี่ครับ อันนี้ผมจะเอาไปให้ครับ พนักงานนะครับ แกล้มเหล้า แกล้มเบียร์นะครับ ผมไม่ได้กินนะครับ ผมกินเบียร์สองแก้ว ผมไม่ได้กิน ไปให้เขาครับ ใส่ใบตองครับ ไม่ได้ล้างครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ล้าง กินแล้วก็โยนทิ้งเลยครับ ประหยัดน้ำนะครับ มีคนมีเวลาล้างครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ที่เหลือผมก็จะเอาไว้ สุกแล้ว สุกแล้ว นี่ครับ
เอาแม่ทอดปลา
อ่ะ ทอดปลา เอาแม่ เอาแม่ ข่อยทอดปลากิน
มันมีแต่น้ำ
นี่ครับ
โทรมาปั๊บ
ทอดปลานะครับ
โค้งเลยเด้บัดนี้ แต่ที่ข่อย
นี่ครับ
ต่อมือถูกเข้าไปแล้ว
บ่ บ่กิน
บ่กินมึงบ่
บ่
เดี๋ยวแม่จะซื้อให้ใหม่ มื้ออื่นแม่สิไปอีกอยู่ เดี๋ยวแม่สิเป็นผู้ต้มเองดอก
อันนี้ได้กิน ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดนะครับ
เดี๋ยวแม่จะเป็นผู้ต้มให้เอง
เอาแม่ทอดปลา เอาทอดปลา
เดี๋ยวนี้ไปหาไอ้นี่อีก
นี่ครับ เดี๋ยว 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 เอาเลย ถ่ายดู ถ่ายดู
บ่ บ่ เขาบ่ให้ลง
ฮะ
บ่ บ่ลงแล้ว ถ่ายยูทูบ
โอ้ย มันก็บ่ม่วนแล้วเว้ย
เขาบ่ให้ถ่ายหรอก
มาเสียภาษีไปสิ
บ่ฮู้จักนี่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ
ถ่ายแล้วกินเลย แต่เราบ่ได้